พี่วิทยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญทีมงานและผู้ฟังที่เคารพครับสวัสดีครับ
ครับ พี่วิทยาวันนั้น ผมพาไปเที่ยว ไปล่องแพไม้ไผ่ที่วังหอนตื่นเช้าไปล่องเรือดูแสงแรกที่ป่าประ ไปท่องเที่ยวชุมชน สงขลา พัทลุงเป็นยังไงบ้างพี่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนั้น
ครับ
พี่วิทยาเคยไปไหมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมยังไม่เคยไปฮะเป็นครั้งแรกครั้งแรกครับ
อืม
ก็เอ่อเป็นโครงการที่เขาเรียกว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่ชนบทเป็นโครงการที่ดีมากฮะเพราะว่า เอ่อ จังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชพัทลุงเนี่ยเราเป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วก็ใช้ลุ่มน้ำทะเลสาบร่วมกัน ฉะนั้นการที่เราใช้ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลย แล้วก็เป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น แล้วก็เพิ่มรายเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวให้กับกับหาดใหญ่ฮะหาดใหญ่หาดใหญ่เป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยว แล้วก็จะหาดใหญ่นี่เราก็กระจายนักท่องเที่ยวไปสู่ แหล่งต่างๆ นั่นเป็นเรื่องที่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 ดีแล้วก็เป็นการให้ความรู้ กับผู้ที่อยู่ในวงการท่องเที่ยว ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ ผมยังไม่คิดว่าจะมี สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ก็ดีใจครับ ดีใจอย่างวันก่อนที่เราไปนะ วันเที่ยวที่สามเนี่ยเราไปครั้งแรกเราก็ไปที่
อืม
สวนมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมฮะของป้ายง
ครับ
ครับของป้ายงเป็นการว่าเปิดโอกาสให้เราได้รับรู้ว่าเออสงขลาเรามีสิ่งดีๆผลไม้ที่ดีๆขึ้นชื่อเนี่ย มาเยอะแล้วก็คุณท่าน ป้ายงก็ให้ความรู้เรา ในการเก็บเกี่ยวรักษาบำรุงดูแลการปลูกมะพร้าว เพราะว่า เป็นการอีกส่วนหนึ่งนะเป็นการรายได้กระจายรายได้สู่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 ท้องถิ่นเอสู่ส่วนรวมฮะ
อืม
เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าสงขลาเรามีมะพร้าวน้ำหอม
อืม
ซึ่งเป็นมะพร้าวที่หอมแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็วุ้นมะพร้าวด้วย นี่นี่คือการการการส่งเสริมสร้างอาชีพให้กับชนบทครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปที่
ครับ
ตำบลบ้านขาว ระโนด
ครับ
และตำบลควนชลิตหัวไทร เราได้รับรู้ว่าเออชาวบ้าน สองสองอำเภอสองตำบลสองจังหวัดเนี่ย เขาร่วมมือกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ พันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็
อืม
อนุรักษ์ทะเลสาบสงขลา ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เราเราคิดว่าทะเลสาบสงขลาเมื่อไหร่เราจะไม่ได้เจียระไนทะเลสาบสงขลาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอะ ถ้าสงขลาเนี่ยเพราะว่าทะเลสาบสงขลาเนี่ยถ้าเราเจียระไนเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะจะสร้างอาชีพใหม่ให้กับ
อืม
ชาวฝั่ง ชาวบ้านสองฝั่งทะเลฮะ จะสร้างอาชีพใหม่ให้เลยเป็นการเอ่อเป็นการท่องเที่ยวอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็และและได้รักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมา
ครับ
ผมยังไม่ทราบว่ามีการกุ้งที่เรากินเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นกุ้งเลี้ยงนะ ที่ที่ไหนได้เป็นกุ้งที่ชาวบ้านเขาเรานักท่องเที่ยวเนี่ยไปปล่อยฮะ
อืม
ปล่อยให้เป็นกุ้งที่ เอ่อเกิดขึ้นตามธรรมชาติฮะ ที่มีคุณค่ามากเลย แล้วก็การที่ถ้าถ้าโครงการนี้นะ
ครับ
การที่เราพานักท่องเที่ยวไปเนี่ยแล้วก็มีการปล่อยกุ้งปล่อยปลาเนี่ยก็จะดีใจมากเลยนะ
โอ
ก็จะดีใจ้มากเลย เราได้ความรู้การอนุรักษ์สัตว์น้ำอนุรักษ์ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ เอ่อเราเราได้เริ่มเริ่มเริ่มโครงการเจียระไนแล้ว ครับ แล้วก็ในใกล้ การที่เราได้พูดคุย กับไอ้ผู้นำชุมชนนะฮะแล้วก็ผู้นำชุมชนให้ความรู้เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ แล้วอย่างที่วังหอนนะอำเภอชะอวด ครับที่
อืม
พูดถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติน้ำสายน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังมีอยู่ผมคิดว่า อย่างในเมืองสงขลาเรา ฝั่งฝั่งโน้นนะมันมันเป็นเป็นอุตสาหกรรมหมดแล้วเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยฮะ เรายังมีจังหวัดพัทลุงเนี่ยในการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติ และก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงใหม่ฮะ และอีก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 อันหนึ่งที่เราไปถึง การทำนานาริมเลฮะซึ่งผมไม่รู้มีการทำนาริมเล
อืม <laughs>
ฮะนาริมเล แล้วก็ล่องเรือ รับแสงแรกที่ ปากปะใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นสิ่งที่เออเราเราคิดไม่ถึงฮะเรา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 จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีๆแบบนี้ ผมคิดว่า เออ เราเดินถูกจุดแล้วฮะ เดินจุดจุดแล้วเพราะว่า ผู้ผู้นำชุมชนชาวบ้านเนี่ยขอให้ความร่วมมือ แล้วก็จะเป็นการสร้างอาชีพใหม่ให้กับ ให้ให้กับ ชุมชนให้กับประเทศชาตินะฮะ แต่ ก็อยากให้รักษาอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ฮะเพราะต้นน้ำลำธารที่ไหลลงมา สู่ทะเลสาบสงขลาเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วก็อย่างที่ ชุมชน ชุมชนที่เมื่อกี้คุณพิชานพูดถึงฮะ ที่
ครับ
อ่า ก็ก็สำคัญมากเพราะแหล่งแหล่งแหล่งน้ำเป็นแหล่งน้ำที่
ทุ่งตำเหลา
ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา
ครับ
เป็นแหล่งน้ำไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาฉะนั้นผมก็สบายใจฮะเพราะว่าเราจะได้มีแหล่งท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งแหล่งใหม่แล้ว เพราะของเก่าๆเนี่ยก็คือเรื่องท่องเที่ยว ในเมือง แต่ปัจจุบันนี้เรามีแหล่งท่องเที่ยว ที่ สู่ชนบทผมมาเที่ยวสามวันสามสามวันสี่วันก็ยังได้ฮะ อย่างครั้งแรกเราไป
ครับ
เราเราเราไปครั้งครั้งแรกที่ เดินตามรอยหลวงปู่ทวดใช่ไหมฮะ แล้วก็ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สามครั้งที่สามนี่ต้องใช้ต้องสองสองวัน ผมว่าสามสี่วันเนี่ยเป็นเป็นการกระจายท่องเที่ยว สู่สู่สู่ประเทศนะสู่อำเภอใหญ่จังหวัดสงขลานี้ได้เยอะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งฮะ การที่เราได้ไปชมเกาะสี่เกาะห้านะฮะ นั่นเป็นการประชาสัมพันธ์รังนกของเราฮะ
เออ
เป็นการเป็นการประชาสัมพันธ์นกแท้ธรรมชาติของเราได้อย่างดีมากเลย เกาะสี่เกาะห้าเนี่ย มันแล้วก็บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่แหลม แหลมจองถนนนะ แหลมจองถนนก็เป็นบรรยากาศที่เราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วลงพระอาทิตย์ลงดิน มันได้ได้ตั้งได้ครบสุดเลยฮะในในการชมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมฮะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลย อ่าสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า
ครับ
เราจะช่วยช่วยช่วยกันทุกฝ่ายเลย โดยเฉพาะเราเที่ยวนี้อปททางไทยเนี่ยร่วมมือในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็น เราเราเราเดินถูกจุดแล้วแล้วก็เราพบ พบแสงสว่างที่ปลายทางแล้ว แล้วเราได้จะได้อนุรักษ์ทะเลสาบสงขลา ให้ทะเลสาบสงขลาเป็นแหล่งท่องเที่ยว อันดับหนึ่งของโลกนะฮะ อันดับหนึ่งของโลกเลย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับคุณวิชันครับ
ครับ ครับ เอ่อพี่ <coughs> พี่วิทยาไม่ลองเปิดโปรแกรมจัดทัวร์ อ่าชวนนักท่องเที่ยวมาเลเซียสิงคโปร์คนเก่าแก่ที่อ่าพี่วิทยาทำมานานเนี่ยลองมา ท่องเที่ยวอ่าเส้นทางลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเดี๋ยวผมนำขบวนเดี๋ยวผมพาไปเองผมไปร่วมผมไปช่วยอ่าพี่วิทยาเองเนี่ยลองพามาดูไหมครับพี่วิทยาครับลองขายดูไหมครับพี่
ครับคิดอยู่แล้วฮะ คิดอยู่แล้ว นะเราต้องเดินเริ่มต้น เริ่มต้นเพราะ สิ่งธรรมชาติสิ่งแวดล้อมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวสิงคโปร์จะนิยมมากเลย พวกเขาอยู่ในเมืองป่าคอนกรีตนะฮะเขาอยู่ในเมืองป่าคอนกรีตแต่การที่เรามาได้เที่ยวที่
อืม
ที่ที่ทะเลสาบสงขลาเนี่ยมันเป็นการท่องเที่ยวอีกอีกอีกแบบหนึ่ง เป็นการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งไม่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 ใช่เอ่อไอเที่ยวในเมืองแล้วเป็นมันเที่ยวชุมชนชนบท
ครับ
เป็นไปได้
ครับ
แล้วเป็นไปได้ฮะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้และเป็นความจริงด้วย ความจริงด้วย
ครับ ครับ
แต่แต่นักสิ่งอื่นใดเนี่ย
ล่าสุดเนี่ย
ครับ
ล่าสุดพี่วิทยาครับล่าสุดเนี่ย ผมไปเปิด การท่องเที่ยวที่ทุ่งตำเสา ทุ่งตำเสาเนี่ยอยู่ห่างจากสนามบินหาดใหญ่ประมาณสิบห้านาที
ครับ
อยู่ห่างจาก เมืองหาดใหญ่เนี่ยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พื้นที่ท่องเที่ยวมีมากมายน้ำตกพื้นที่การเกษตรมีมากมายเลยสามารถไปเที่ยวไปกลับไปครึ่งวันก็ได้ ไปวันเดียวก็ได้นะครับน่าจะเป็นพื้นที่ที่สะดวกที่สุดที่ทุ่งตำเสาเนี่ยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาของอปทด้วยที่เราไปร่วมกันเนี่ย พี่วิทยาคิดว่าทุ่งตำเสาเนี่ยน่าจะขายได้ไหมครับพี่วิทยาครับ
ขายได้ครับเราจะทำจุดแรกผมจะเอาจุดแรกทุ่งตำเสาก่อนใกล้ๆลงจากเครื่องบิน
โอ้
ลงจากลงจากลงจากเครื่องบินก็ อาจจะไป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 เที่ยวก่อนแล้วก็กลับมาพักที่โรงแรม เป็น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 
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ที่ที่เราชาว ชาวท้องถิ่นเนี่ยหาดใหญ่สงขลานี่ยังยังไม่รู้ ครับเพราะว่าแถวทุ่งตำเสาสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นที่พื้นที่สีแดง เป็นพื้นที่สีแดงแต่เราสามารถพัฒนาจนเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ดีที่สวยฮะ
ใช่
นั่นนั่นคือนั่นคือแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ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 ไอ้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้ว เพราะว่าอำเภอหาดใหญ่สงขลาเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวของเราก็คือ จังหวัดใกล้เคียง ชุมชนใกล้เคียง แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยอาหารไทยเราขึ้นชื่อนะ แล้วก็จากการที่ผมไปสามเที่ยวเนี่ยเราได้ชิมอาหารไทยแท้ๆเนี่ยของพื้นเมืองเนี่ย ซึ่งซึ่งหายากครับ หายากใน อาหารไทยแท้ๆเนี่ยผมยังคิดไม่ออกว่าจะไปกินที่ไหนเพราะว่าถ้าในเมืองหาดใหญ่เนี่ยมันเป็นการผสมผสานทางไทยจีน มันมันรวมกันแต่ว่าก็จะกินอาหารไทยแท้ๆเนี่ยเพิ่งจะเจอฮะ มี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 ร้านอาหารไทยแท้ๆเนี่ยถึงขนาด
อืม
อยู่อยู่อยู่ในในรอบเมือง
ครับ
นอกเมืองเรา
ครับ ที่ทุ่งตำเสาเนี่ยอาหารไทยแบบแท้แบบพื้นบ้านเลยพี่วิทยาครับ
ครับครับ
พี่วิทยาพานักท่องเที่ยวมาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนที่ทุ่งตำเสาแล้ว
ใช่ครับ ครับ
หลังจากนั้นค่อยชวนตระเวนกันไปล่องเรือในทะเลสาบสงขลาชวนไปเที่ยววังหอนชวนไปเที่ยว
ครับ
กินกุ้งที่แพคลองรีกันบ้างครับพี่วิทยาครับ
ใช่ครับใช่ครับอ่าผมผมจะ ประสานงานกับคุณคุณวิชานะ ในในเรื่องเรื่องจุดแรกที่ใกล้ใกล้ใกล้บ้านเขาเรียกว่าใกล้เกลือกินด่าง
ครับ
อ่าเรามีสิ่งดีๆเรายังไม่รู้ แล้วก็เอ่อไม่มีฝ่ายประสานก็ขอบคุณทางอพทและก็ผู้ว่าและคุณวิชาญที่ช่วยประสานชุมชนต่างๆให้ให้ลงตัวครับคุณคุณวิชาญครับ เอ่อ
ครับ
ท่องเที่ยวเนี่ยท่องเที่ยวเนี่ยมันอยู่ด้วยนะฮะ อยู่ด้วยเอ่อผลประโยชน์ลงตัวนี่นี่คือสำคัญนะฮะ ผลประโยชน์ลงตัว ผมก็พูดหลายครั้งหลายหนแล้วอยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสพบปะคุยกัน ผู้ประกอบการทุกฝ่ายนะทุกองค์กรทุกสมาคมเนี่ยมาคุยกันสักครั้งหนึ่งส่งตัวแทนมา มาประชุมคุยกันสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้เข้าใจถึง หลักการของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะ อยาก
ครับ
หลักการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะเรื่องเรื่องผลประโยชน์การลงตัวสำคัญที่สุดฮะ
ครับ ครับ
เอ่อ เอ่อระบบท่องเที่ยวเนี่ยมัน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 ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต่างคนต่างทำ แล้วก็บางครั้งก็เอ่อเป็นการทำลายไปในตัวด้วยฮะ เป็นการทำลายธุรกิจในตัวเองด้วยเราจะทำยังไงให้มีโอกาสพูดคุยกันโดยแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยงานไม่ว่าตุ๊กตุ๊กเอ่ยสมาคมท่องเที่ยวสมาคมมัคคุเทศก์สมาคมภัตตาคารอาหารสมาคม
ครับ
นวดแผนโบราณอะไรพวกนี้มาคุยกันส่งตัวแทนมาคุยกันแล้วให้ความรู้ กับผู้ประกอบการว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเราต้อง ต้องต้องมีผลประโยชน์ลงตัวกันมันจึงจะไปได้สวยครับครับ
ครับ ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เสียความรู้สึก
ครับ
นักท่องเที่ยวก็ไม่เสียความรู้สึก ครับ
ครับ
ครับฝาก
ครับ ขอบคุณมากครับ
ฝากทั้ง
ขอบคุณพี่วิทยาลิ่มนะครับ ที่เข้ามาร่วมพูดคุยให้ข้อคิดแล้วก็อาจจะร่วมมือ พานักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวชุมชนบ้านเราต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณพี่วิทยานะครับสวัสดีครับ
ผมผมผมยังมียังมียังมีชุดหนึ่งฮะยังมีชุดหนึ่งที่จะมาตีกอล์ฟฮะ ตีกอล์ฟเนี่ยใกล้ๆทุ่งลำเสาด้วย
อืม
ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่
ผมพร้อมตีกอล์ฟเนี่ยผมพาไปได้เลยครับพี่วิทยาครับ
ครับครับ ตีตีกีกีฬาตีกอล์ฟเนี่ยเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชั้น ชั้น high class นะฮะ อย่าลืม
อืม
แล้วก็เขามีโอกาสมาเนี่ยมันแล้วแล้วพวกนักท่องเที่ยวที่ตีกอล์ฟเนี่ยเขาจะ อ่าหักโหมเขาเขาเขาสู้ได้การท่องเที่ยวแบบแบบธรรมชาติเนี่ย ไปได้สวยเลย
อ่า
ครับครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับครับยินดีครับดีครับ
พี่พี่วิทยาพามาได้เลยเดี๋ยวผมดูแล
ครับครับ
เดี๋ยวผมดูแลเองนะครับ
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ